คนเหมา
สวัสดียามเที่ยงเที่ยงนะคะทุกคน วันนี้คุณแม่จะมาตำมะละกอ สับมะละกอนะคะทุกคน อืม บักฮุงมันคือขมเหรอ
ห่วย
ขม ว้าวเก็บมาได้เลย
ผมหนูก็กินนะ
ลองเอาหน่วยนั้นมาเบิ่งพ่อ ขมขม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนหน่วยใหม่กันทุกคน เปลี่ยนบักฮุงหน่วยใหม่ <laughs> เพื่อนเพื่อน ว่าสิตำหน่วย หน่วยนั้นหมู่เอามาฝากบัดนี้บ่ได้กินโดนเนาะ มันขมเดี๋ยวมาเบิ่งอันบักฮุงหน่วยนี้มันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ มันสิขมบ่เพราะว่ามันอยู่โดนละจ้ะ พี่หญิงก็บ่ได้เอาออกมาอันตำเบิ่ง บักฮุงวังหนึ่งกินบ่ได้เพื่อนๆ เอาหน่วยใหม่จ้ะเพราะว่า เอาไว้ในตู้เย็นโดน มันเสียบัดนี้มัน ดีนะซิมเบิ่งก่อนอย่างขม ขูดหน่วยใหม่เลยจ้ะ หน่วยใหญ่ หนา เอาซีกเปียงนี่ก็พอจ้ะ ตำกินสองคน ลูกชายเพิ่นบ่กินนำ โอ้ยหน่วย บักฮุงหนาหนาแม่จ้ะ บักฮุงฮอลแลนด์ น้องเอามาฝาก น้องเล็กเอามาฝากตั้งแต่มื้อนั้นยังบ่ทันได้ตำเลยจ้ะ บ่ทันได้ตำ เดี๋ยวสิขูดแล้วก็ตำ ตำบักหุ่งแล้วก็สิ ทอดไข่บ่ใส่เผ็ดหลายค่ะ เพราะว่าช่วงนี้กินพริกบ่ค่อยได้ ห้าหน่วยพอ กระเทียมสามเปียง ใส่บักนาว บักนาวก็น้ำดีดีเด้อค่ะ
น้ำลาย
อุ้ย เบิ่งแต่
ส้มปานหยัง
บักนาว แต่ว่าบ่ใส่เปลือกค่ะ บักนาวน้ำหลายแรง ต้องระวังมือค่ะ อืม น้ำบักนาวแบบ สุดยอดเลย น้ำตาล ใส่น้ำตาลนำ ปลาร้า นี่สิตำใส่กะปินำเด้อจ้ะ เพราะว่า น้ำปลาร้าเหลือนิดเดียว ใส่กะปิ ใส่กะปิลงไปด้วย ผงนัว ผงชูรสค่ะทุกคน น้ำปลาน้อยหนึ่งค่ะ นิดเดียว มักตามใจชอบเลยค่ะทุกคน ตามใจปากเฮาล่ะ
มันคือเป็นเลยไอ้เหมียว
อืมมันหลับอยู่ลูก
ใส่บักหุ่งค่ะ
ตรงบันไดมันหลับ
มันนอนอยู่บนเก้าอี้นี่ไง
นัวๆค่ะ ยั่วๆค่ะ
พอแล้วแค่นั้นแหละเอาไปเก็บด้วย
อืม
อืม
ป๊าดคือแซ่บแท้ อืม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 อร่อย สิทอดไข่นำ คือแบบนัวมากค่ะทุกคน มันนัวมาก ว้าย เดี๋ยวสิมาทอดไข่ค่ะทุกคน ทอดไข่จักสามหน่วย หนูทิ้งขยะให้ตรงสิลูก ขยะหนูทิ้งไม่ตรงขยะมันก็หกเรี่ยราดเห็นไหมเนี่ย เออถูก ยัดให้มันลง ทอดไข่กินกับตำบักหุงเด้อ มื้อนี้กินข้าวจักโมงละ บ่ายโมงกว่าแล้วจ้ะ
ไปไหน
บ่ได้กินน้ำแต่เช้า เมื่อเช้า เห็นเขาซักผ้าในเครื่องอ่ะ มันแล่นออก อีแม่รู้เลยว่ามัน มันหิวน้ำ บัดทีนี้แทนที่มัน สิเข้ามานอน เอ้ย ไข่เจียวเสร็จแล้ว นี่จ้ะ กินกับตำบักหุ่ง
ก็ได้ห้ามไว้ เพราะจากศพทหารที่เห็น มันก็ทำให้ทอรู้ได้ว่า นี้กำลังตกในอันตราย เธอจึงสั่งให้
อ๋อ
ช่วยกันปีนทาง ส่วน
ทุกคน กินข้าวค่ะตำบักหุ่งไข่เจียวเด้อค่ะเด้อ มามามา
ด้วยความสงสัยว่า
มันหอมมากเลยทุกคน
ทำจิโกบอกไปว่าบนนั้นมีปีศาจร้าย
ปะ
แต่บาฮูบาลีก็ไม่ได้กลัวเลยสักนิด
มาพอมา
ซึ่งเขาก็พยายามปีนขึ้นไปตั้งแต่ยังเด็ก
กินข้าวเรา
ไม่ว่าจะตกลงมากี่ครั้งก็ไม่ยอมถอดใจ
เด้ อค่ะทุกคน
แม่ก็ทั้งดุด่าทั้งขอร้องอ้อนวอนให้หยุดปีน แต่บาฮูบาลีก็ไม่ฟังซึ่งเขาก็ปีนอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเติบโตเป็นผู้ใหญ่
กินข้าวกินข้าว
แต่เขาก็สามารถปีนขึ้นไปได้สูงมากๆแต่สุดท้ายเขาก็ยังทำไม่สำเร็จ
มา โอ้ยมองตั้งกล้องก็บ่มีเพื่อนเอ้ย
ตัดฉากไปที่แม่บุญธรรม เธอกำลังเหน็ดเหนื่อยอยู่กับการตักน้ำมารดใส่ศิวลึง ซึ่งแม่บวชก็บอกให้เธอทำเป็นจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้ง เพื่อให้คำขอต่อไป
โอ้ย
ของเธอก็คือการให้บาฮูบาลีหยุดปีนน้ำตก แต่เมื่อบาฮูบาลี
โทรศัพท์อยากกินตำบักหุ่งว่ะ
แม่
เออเนาะ
แล้วที่บาฮูบาลีไม่ไปปีนน้ำตกก็เป็นเพราะเขาเอาแต่สนใจหน้ากากม้าที่ตก
มาค่ะทุกคนมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อค่ะ บ่ายโมงกว่าแล้วจ้ะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นบาฮูบาลีก็บังเอิญไปทับหน้ากากดังกล่าว
วันนี้เรามีข้าวเหนียวค่ะ เพราะว่าซื้อมาเมื่อเช้า
ทำให้เกิดเป็นรอย ของหน้ากาก
กินข้าวเหนียว
ให้เป็นรอยได้ทันที